สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนเมืองตัวยงนะครับแหมว่างไม่ได้นะครับไอ้เป๋อไอ้ป่องก็ต้องหาเรื่องไปขุดบ่อร่อเหงียนกันหน่อยนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้อย่าให้มันอยู่สุขสบายกันเพื่อน <laughs> ประสาทกูเสียไอ้โรตาโปน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนเหงียนเนี่ยก็ได้เปิดสถานีรถไฟฟ้านะครับเพิ่มอีก1สายครับเพื่อน <laughs> ไอ้งามไส้จากเดิมที่มี1สายนะครับก็กลายเป็น2สายนะครับแล้วก็มี2เมืองครับเพื่อนก็คือมีทั้งฮานอยนะครับและโฮจิมินห์ครับคราวนี้เพื่อนเหงียนเขาก็แหมขนลุกขนพองนะครับเขาก็ลือเอตโลไปว่าแหมแซงไทยแน่นอนนะครับเพื่อน <laughs> ไอ้เป๋อไอ้ป่องก็ต้องจัดไปหน่อยนะครับเพราะรู้ว่าเพื่อนเหงียนเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับที่ไม่รู้นะครับว่าบ้านเราเมืองเรามีรถไฟฟ้านะครับโอ้โหมากจนนับไม่รู้กี่สายแล้วครับเพื่อน <laughs> แล้วกำลังสร้างอยู่อีกนะครับโอ้ตายแล้วและเมื่อไอ้เป๋อไอ้ป่องนะครับรู้ว่าเพื่อนเหงียนเนี่ยแหมยังไม่รู้ข้อมูลข่าวสารที่แท้จริงของเราอีกเยอะแน่นอนครับเพื่อนเราต้องจัดมันหน่อยต้องเล่นมันนิดนึงนะครับ <laughs> อย่าให้มันอยู่สุขสบายเพื่อนมึงจะอยู่สบายได้ยังไงนะครับชอบมาปั่นป่วนพวกเราแล้ว <laughs> ไอ้งามไส้น้ำตากูจะโรดนะครับไอ้โรดตาโปนเช่นเคยครับเพื่อนฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกาแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่1เป็นไปไม่ได้ไทยแลนด์ยากจนกว่าเวียดนามข้อมูลล่าสุดที่ฉันรู้มาไทยแลนด์มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเพียงสายเดียว
โอ้ไอ้นี่รู้นะ มัน 25-26 ปีที่แล้วนะครับเพื่อนเหงียนนะครับ <laughs> งามไส้ นี่แม้ยังจำกันเอาเป็นเอาตายอีกเหรอครับเพื่อนถึงว่านะครับเพื่อนทำไมถึงคิดว่าเราเนี่ยนะครับแหม ยากจนกว่าเขาอีกนะครับ <laughs> แล้วก็คิดว่าเขาเนี่ยแซงเรามานานแล้วอีกนะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงสูตรจริงครับเพื่อนเหงียน
ความคิดเห็นที่2ไทยแลนด์ยากจนกว่าเวียดนามพวกเขาเอาเงินจากที่ไหนมาสร้างรถไฟฟ้าได้มากถึง5เมือง
<laughs> จริงๆแล้ว แค่4เมืองนะครับแต่อีกเมืองหนึ่งอย่างขอนแก่นนี่แหละครับเพื่อนเป็นรถไฟความเร็วสูงแต่เนื่องจากว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ใช้รถไฟดีเซลรางปกติวิ่งไปก่อนนะครับส่วนที่มันลอยฟ้าเนี่ยเราก็มีไว้ตบตาเพื่อนเหงียนนั่นแหละครับเพื่อน <laughs> ให้มันหลอนๆนะครับมันจะได้ฝันผวานะครับมันจะได้คิดว่าโอ้โหเนี่ยมันแซงเราไม่ได้แล้วมันจะได้ท้อใจไปเลยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอเอ็นเปื่อยยุ่ย
ความคิดเห็นที่3ฉันเข้าใจมาโดยตลอดว่าเพื่อนชาวไทยยากจนกว่าชาวเวียดนามแล้วทำไมพวกเขาถึงมีรถไฟฟ้ามากถึง5เมือง
เพื่อนเหงียนเข้าใจผิดแค่นั้นเองเพราะอะไรล่ะครับโอ้โหก็ท่องมันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยว่าคนไทยยากจนกว่าคนเวียดนามก็ดูสิครับคอมเมนต์ <laughs> ยาวกันมาเป็นพวนเลยสงสัยน่าจะถูกล้างสมองได้รับข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จจากฝั่งรัฐบาลก็เลยครับแหมโดยด้านเดียวนะครับ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลมาจากที่ไหนนะครับไอ้เป๋อไอ้ป่องก็แหมถือโอกาสจังหวะทีเผลอเนี่ยครับแหมแทรกซึมเข้าไปนะครับ <laughs> ก็ถึงได้คอมเมนต์ดีๆมาฝากกวนหมื่นตัวยงนะครับโอ้ไอ้งามไส้นะครับ <laughs> น้ำตากูจะไหลไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ 4 มาตอบกับความคิดเห็นที่ 3 คุณทราบหรือไม่ไทยแลนด์ยากจนกว่าเวียดนาม แต่สาเหตุที่พวกเขามีงบประมาณในการสร้างรถไฟฟ้ามากมายส่วนหนึ่งมาจากเงินบาปที่เวียดนามไม่มี มันคือแหล่งโคมแดง <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ แม้กูอุตส่าห์ตั้งใจอ่านอย่างดิบอย่างดีนึกว่าจะมีสาระนะครับ <laughs> เพื่อนเหงียนนี่หาสาระไม่ได้เลยตายเลยถ้าแบบนี้แหมมาเจอกับไอ้เป๋อไอ้ป่องพอดีคู่กันได้เลยนะครับเพราะอะไรก็กูไม่มีสาระเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียต้องบอกก่อนนะครับว่าแม้ไอ้แหล่งโคมแดงเนี่ยทำเป็นยังก็เวียดนามไม่มีนะครับและที่เวียดนามเนี่ยมีแต่สาวสาวเวียดนามทั้งนั้นเลยนะครับแต่ในเมืองไทยแหล่งโคมแดงของเราเนี่ยอุ้ยบอกตรงๆว่าเกินครึ่งนะครับก็มีสาวมาจากเพื่อนเหงียนนี่แหละครับแม้มาให้บริการกันอยู่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปได้นะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ 5 มาตอบกับความคิดเห็นที่ 4 คุณกำลังเชื่อเรื่องโกหกจากประสบการณ์ที่ฉันเคยเดินทางไปต่างประเทศ คุณจะพบเห็นสถานที่สะอาดแบบนี้และรถไฟลอยฟ้าที่มีมากแบบนี้ได้เฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นส่วนตัวฉันคิดว่าชาวไทยกำลังหลอกลวงชาวเวียดนาม <laughs> ไปกันใหญ่แล้วเพื่อนเหงียน เนี่ยสถานที่ที่พบเห็นได้ง่ายสุดในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับบอกตรงๆว่าแหมเราสะอาดนะครับไม่เหมือนแถวบ้านเพื่อนเหงียนนะครับแหมถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่าไอ้เป๋อไอ้ปอง บูลลี่ด้อยค่านะครับ <laughs> อาถือว่าจะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ให้ก็แล้วกันนะครับคิดซะว่าเห็นแก่คอมเมนต์แหล่งโคมแดงนะครับเพื่อน <laughs> แล้วก็คอมเมนต์นะครับสงครามนะครับก็จะไม่ถือสาเอาความเพื่อนเหงียนนะครับ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 6 การพัฒนาที่อาศัยคนเชื้อสายจีนไม่น่าภูมิใจเท่ากับเวียดนามเพราะเราใช้ชาวเวียดนามดูแลและบริหารจัดการประเทศด้วยชาวเวียดนามของเราเอง
โอ้แหม ก่อนหน้านี้ยังเห็นขาดสารอาหารกันอยู่เลยนะครับเพื่อนเหงียนแถมทำไมรู้ไหมครับนู่นนะครับยากจนอยู่นะครับต่ำสุดเลยครับเพื่อนๆ <laughs> มี3ประเทศเท่านั้นในแถบลุ่มแม่น้ำอินโดจีนนะครับแหมวันนี้ได้ทุนไทยบ้างทุนจีนบ้างทุนญี่ปุ่นบ้างทุนเมืองนอกเมืองนาเข้าไปช่วยบริหารอยู่ๆก็หลงลืมนึกว่าตัวเองบริหารจัดการกันเองนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับสูตรจริงครับเพื่อนเหงียน
ความคิดเห็นที่ 7 ความทุกข์ยากจากสงครามก่อนหน้านี้ทำให้เราพัฒนาได้ช้ากว่าแต่3ปีถัดจากนี้เวียดนามจะนำหน้าและพัฒนาเทียบเท่าญี่ปุ่น
โอ้ยหนักเลยกูไอ้งามไส้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนเหงียนล่วงหน้าเลยนะครับแหมใช้เวลาแค่3ปีเองเขาปลูกเขาปั้นมากันเอาเป็นเอาตายนะครับ <laughs> บ้านเราเนี่ยอย่างน้อยก็20ปีนะครับถึงจะมีรถไฟฟ้ามากมายหลายสายขนาดนี้แต่เพื่อนเหงียนจะใช้ระยะเวลาแค่3ปีนะครับไม่ยากนะครับแหมไอ้เป๋อไอ้ป่องแนะนำได้นะครับเพียงแค่ทานเอ๋งให้อิ่มท้องนะครับแล้วก็หยิบหมอนนะครับเพื่อนๆปูที่นอนให้ดีนะครับ <laughs> ถ้ามีแอร์เปิดแอร์มีพัดลมเปิดพัดลมนะครับแล้วก็กอดหมอนนะครับนอนฝันไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอโรตาปอนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมือตัวยงท่านท่านผ่านเข้ามารับชมแล้วฟังแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> เห็นแล้วมันชื่นใจ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนเหงียน